EXIM Bank รักดินโลก เพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรส่งออกด้วยเศรษฐกิจหมุนเวียน ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย EXIM Bank ร่วมกับบริษัทรักบ้านเกิดจำกัด จัดโครงการ CSR EXIM รักดินโลก ภายใต้แนวคิดการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรด้วยเศรษฐกิจหมุนเวียนในสวนมะพร้าวน้ำหอมคุณราตรี โดยยกระดับเครือข่ายเกษตรกรต้นแบบ พัฒนาระบบ Zero Waste Farm บูรณาการกับภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า รักษาสิ่งแวดล้อม และสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังได้มีการบ่มเพาะความรู้ด้านการส่งออก และให้คำปรึกษาแก่เกษตรกร เพื่อยกระดับธุรกิจการเกษตรแบบดั้งเดิม ให้ไปสู่การส่งออกในตลาดโลก โดยโครงการนี้เป็นการต่อยอดส่งเสริมเกษตรกร ที่ชนะการประกวดเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดในปี 2563 ภายใต้แนวคิดการเกษตรเพื่อการส่งออก ให้สามารถเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรให้ได้มาตรฐานโลก ด้วยการบริหารจัดการแบบเศรษฐกิจหมุนเวียน และสร้างต้นแบบวิสาหกิจชุมชน เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ โดยมีนายสราวุธ พรชัยสิทธิ์ เจ้าของสวนมะพร้าวน้ำหอมคุณราตรี เกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิด ปี 2563 ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ เรื่องการบริหารจัดการสวนมะพร้าวด้วยระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนแก่เกษตรกร และพาเยี่ยมชมกิจการสวนมะพร้าว ณ อำเภอคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทรา นอกจากนี้ยังมีดร.นงนุช ภูลสวัสดิ์ นักวิจัยสถาบันเทคโนโลยีและสารสนเทศเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ร่วมเพิ่มเติมความรู้เรื่องทฤษฎีเศรษฐกิจหมุนเวียน รวมไปถึงนายกิติศักดิ์ พิพัฒนาพร ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทไทยเบสโปรดักต์โฮลดิ้งจำกัด ผู้เชี่ยวชาญด้านการส่งออกผลไม้ และนายออวินวี ที่ปรึกษาบริษัทโคโค่เซอร์เคิลจำกัด ผู้ผลิตและส่งออกเส้นใยมะพร้าวแปรรูป ร่วมถ่ายทอดความรู้และแบ่งปันประสบการณ์ด้านการส่งออกสินค้าประเภทผลไม้ไปยังต่างประเทศอีกด้วย ดร.รัก วรกิจโภคาธร กรรมการผู้จัดการ EXIM Bank กล่าวว่า ปัจจุบันเรามีผู้ประกอบการ SME รวมกว่า 6 ล้านคนในประเทศ แต่มีแค่ประมาณ 30,000 คนที่สามารถพัฒนาไปเป็นผู้ส่งออก ขณะที่เพื่อนบ้านที่เคยเป็นคู่แข่งของเราอย่างเวียดนามพัฒนาไปไกลแล้ว เราจึงต้องมาคิดว่าทำอย่างไรให้ลูกหลานของเรามีที่ยืนในอนาคต วันนี้ EXIM Bank เข้ามาดูแลคนตัวเล็กในภาคการเกษตร เพื่อให้เกิดสังคมแห่งการพึ่งพาและพึ่งพิง เราจับมือกับพันธมิตรที่ดีอย่างรักบ้านเกิด เพื่อพัฒนาเกษตรกรไทยให้เป็น smart farmer และเป็นหนึ่งในนักรบเศรษฐกิจไทย ซึ่งยืนหยัดอย่างสง่างามในเวทีโลก
ประเทศไทยเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ ถ้าเราไม่ดูแลคนตัวเล็กนะครับ เรามีพี่น้องประชาชนที่เป็น SME อยู่ 3 ล้านคนในสำมะโนธุรกิจ ถ้าเราไม่ให้โอกาสคนตัวเล็ก มันจะไม่เกิดสิ่งที่เป็นสังคมแห่งการพึ่งพาและพึ่งพิง อยู่กับ Exim ปีแรกเข้าไปค้าขายในอาลีบาบา เราเริ่มต้นแม้กระทั่งเขียน Storytelling ถ่ายภาพสินค้าคุณยังไง ทำแพคเกจจิ้งยังไง ไม่คิดตังค์สักบาท ดอกเบี้ยเป็นดอกเบี้ยราคาเจ้าสัวเลยนะครับ เพียงแต่ว่าผมมีข้อแม้เกิดให้ได้ภายใน 1 ปี ฟรีแค่ปีแรก นี่คือคำสัญญาที่เราจะให้กัน เพราะฉะนั้นเราต้องเก่งให้ได้ภายใน 1 ปี โดยที่มีทีมพวกเราเนี่ยแหละเป็นพี่เลี้ยง เริ่มติดกระดุมเม็ดแรกในการเป็นผู้ส่งออกมืออาชีพกันนะครับ
แม้ว่าการพัฒนาเกษตรกรดั้งเดิมไปสู่การเป็น smart farmer จนกระทั่งสามารถเป็น exporter หรือผู้ส่งออกอาจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การร่วมมือกันของทุกภาคส่วนในสังคมจะช่วยเป็นแรงผลักดัน และสร้างโอกาสให้เกษตรกร ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจชาติ สามารถพัฒนาธุรกิจการเกษตรให้รอดและรุ่ง อยู่ท่ามกลางกระแสโลกในยุค New Normal ได้